สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ NaguNo นะครับ และวันนี้ก็อยู่ในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ
ワンピースバウンティーラッシュ。
โอเคครับ หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ เป็นเวลา สอง อาทิตย์นะครับ เนื่องจากผมมีการติดเรียนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะสารภาพก็คือไปเล่นเกมอื่นนะครับ อ่า เกมนี้อาจจะไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่ แรงก็ไม่ค่อยได้ไต่นะครับ หลังจากมันรีเนี่ยผมก็น่าจะไปตามรีที่หลังมั้ง เออ ใกล้ๆวันรีแรงอะขนาดกิจกรรมใหม่มาเงี้ย อีเวนต์ใหม่เนี่ย ไอ้ด่านเนี้ย เออ ด่านดึงธงเนี่ย แต่ผมยังไม่เก็บสัก สักตายอะ วันแรกมาผมเข้าเกมมา เออ ก็ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้ไอ้นี่เลย ไม่ได้ตามเก็บอีเวนต์เลยนะครับ แต่ว่าวันนี้หัวข้อคลิปก็คือเราจะมารีวิวโคชิโร่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เคียวชิโร่ดิ โคชิโร่เฉยเลยนะ เคียวชิโร่เนี่ยก็เป็นตัวละครใหม่นะครับ เป็นสายวิ่งสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ผมสุ่มได้จากสเต็ปฟรีนะครับผม ไม่ต้องถามว่าหาเพชรสุ่มมาจากไหนนะ เพราะว่าไม่มีเพชรให้สุ่มอยู่แล้ว เอาไปสุ่มตัวอื่นหมดแล้ว โอเค งั้นมาดู skill ตัวละครก่อนเลยละกัน skill ตัวละครเนี่ยจะมี เอ่อ ท่าหนึ่งแล้วก็ท่าสองที่แบบว่าระยะไม่ไกลมากกันที่ได้ไปลองเล่นมาแล้ว แล้วก็นี่ skill หนึ่งนะครับ ชื่อว่าเตรียมใจไว้หรือยังนะครับ โอเค ไอ้ท่าเนี้ยรู้สึกว่าเราจะตีออกไปแรงแค่ไหนเนี่ย มันก็จะทิ้งเลือดศัตรูไว้ให้หนึ่งนะครับ แม่งไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรนะ โอเค skill โจมตีจะอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ความเร็วเนี่ยของศัตรูเนี่ยจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาของลดความเร็วของศัตรูเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับผม แล้วก็ cooldown skill อยู่ที่ ยี่สิบห้า วินาทีนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ skill แรก skill สองนะครับ เป็นที่เลเวลห้านะครับผม อันนี้จะ skill โจมตีอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบหก นะครับผม ทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปนะครับ cooldown skill อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด วินาที ก็คร่าวๆไปนะครับกับ skill ตัวละครนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติตัวละครกัน คุณสมบัติตัวละครนะครับ อันนี้ก็คือแบบว่าเมื่อเนี่ยพลังชีวิตเรามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออเราจะถูกแสดง เออเป็นพันธมิตรของฝั่งตรงข้ามครับ หรือจะโผล่เป็น เออเป็น เออยังไงอะ เหมือน เหมือนกับว่าเราเป็นฝั่งนู้นอะ แต่ว่า แต่เรายังอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ แต่ว่าฝั่งนู้นจะเห็นเราเป็นเพื่อนเนาะใน minimap แต่ว่าไม่แสดงผลหลังจากเริ่ม battle สิบวินะครับผม ต้องหลังจากนั้นนะถึงจะแสดงผล แต่ว่าเนี่ยมัน skill เนี้ยถามว่าดีไหม ก็ถือว่าดีนะครับ เอาไปป่วนหนึ่งธงได้นะครับ บางทีเนี่ยสายโล่เขาหรือสายหมัดหรือสายอะไรนี่แหละอาจจะดู minimap เป็น เอออย่างแรกครับ เวลาดูธงว่าว่าเออฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาดึงธงหรือยัง ถ้าดึงธงเนี่ยมันจะแบบสีตรงข้ามเนี่ยมันจะขึ้นเลยนะว่าดึงธงอยู่ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นขึ้นสีเดียวกับทีมนั้นเนาะ เออถือว่าดีอย่างนะครับ โอเค ดูอันต่อมานะครับ หลังจาก เอ่อ ใช้ skill หนึ่งเนี่ยจะ เอ้ย หลังจากที่ skill หนึ่งเนี่ย เรามี skill หนึ่งนะ เราจะไม่ล้มลงแล้วก็ไม่มึนนะครับ ในเวลาที่กำหนดไว้เนาะ คือถ้าเกิดเรายังไม่ใช้ skill หนึ่งเนี่ย คือเราจะไม่ล้มแล้วก็ไม่มึนนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู trait ที่หนึ่งกันนะครับ trait ที่หนึ่งเนี่ย เราจะดึงธงเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อพลังชีวิตเรามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือ trait ของสายวิ่งตามปกตินะครับ หรือเปล่านะ อันต่อมานะครับผม ถ้าเราดึงธงคนเดียวเนี่ย เราก็จะเพิ่มเกรดธงมากกว่าครึ่งนะครับผม ปกติแล้วดึงธงเนี่ยจะอยู่ที่ครึ่งนึงเนาะ แต่ตัวนี้ถ้าเกิดดึงคนเดียวแล้วก็จะเกินครึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู boost ไม่ใช่ boost ดิ trait ที่สองนะครับผม ความเร็วจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วินาที ไม่สามารถแสดงผลซ้ำได้เมื่อเราใช้ skill สองนะครับ ประมาณนี้นะ และอันต่อมาจะฟื้นฟูพลังชีวิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราดึงธงได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับตัวละครเคียวชิโร่เนาะ ก็คลิปไม่ได้อัดนานนะครับ ก็อาจจะพูดไม่ลื่นนะครับ เออเพราะว่าก็อย่างนั้นแหละ หนีหนีไม่ได้ทำคลิปเยอะบ่อย ไปเล่นเกมอื่นด้วย แต่ว่าอีกหลักๆหนึ่งก็คือ ผมก็ติดงานโรงเรียนจริงแหละ แต่ช่วงนี้ผมจะต้องไปหาฝึกงานทำอีก ก็คงไม่มีเวลาได้ทำคลิปแน่ๆ แต่ว่าวันนี้ก็ขอลงสักหน่อยละกัน กันไม่ให้ช่องมันร้างเนาะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคครับ ตาแรกเนี่ยอาจจะเจอบอทหน่อยนะครับ เพราะว่ามันรีหาห้องยากครับผม กว่าจะกดพร้อมกันเนี่ยมันก็ต้องสุ่มเดาเอานะว่าเราจะเจอคนไหม แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะพาไปดู skill ตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะครับ บอกก่อนว่าช่องผมเนี่ยไม่มีสาระหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแต่เล่นอย่างเดียว <laughs> บอกเลยว่าเล่นอย่างเดียว เราออกตัวช้าเลยตะกี้เนี้ยแย่จริงๆ ไม่เป็นไรครับ เราเล่นในโหมด Fair Battle นะไม่ซีเรียสเนาะ ตรงนี้เป็นโซโลนะครับผม แล้วคือมันจะลำบากนิดนึงถ้าเราเจอโซโล โอเค เมื่อกี้โบอาเข้ามานะครับ ก็เลยเก็บธงก็เลยแบบว่าเกินครึ่งเนาะ โอเค เนี่ยโซโลเขาเป็น bot นะครับผม เนี่ยทุกตัวนี่คือ bot หมดเลยนะ โอเค เก็บได้หนึ่งตัวครับ นั่นคือนามิสองดาว โอเค เรา คือเราสามารถดึงธงแล้วเด้งเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเราเนี่ยรอดได้นะ โอกาสรอดเราก็มี ถ้าเราดึงธงได้นะครับ เห็นไหม ถ้าเราดึงธงคนเดียวในเกตธงจะเกินครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อืม แล้วก็ เดี๋ยวไอ้ skill หนึ่งเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้ไปเลยนะ ไม่ต้องไปกักนะครับ เพราะไงถ้าเกิดเราแรงเกินยังไงมันก็ทิ้งเลือดให้ศัตรูเนี่ยเหลือหนึ่งนะครับ โอกาสเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่รอดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่รอดเลยเนาะ นอกจากเขาจะไปโดนสถานะเพลิงหรือสถานะอื่นๆมาก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่รอดเนาะ แต่ว่าก็ใช้ใช้ไปเถอะเนาะไอ้ท่าเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมอย่างไอ้นามิตะกี้เนี่ยเห็นปะเลือดเหลือครึ่งหลอดอะแต่พอฟันไปเนี่ยคือเลือดเขาเหลือหนึ่งเนาะ เหมือนกับว่าเป็นการเล่ห์เหลี่ยมของเคียวชิโร่เนาะ อันนี้ตามมังงะอนิเมะนะ เขาจะเป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์นะ ถ้าใครรู้เนาะ ก็มานี้ครับตาแรกเราไม่ซีเรียสมากครับ เรามาพาดูพามาดู skill กับการดึงธงของตัวละครเนาะ เดี๋ยวตาหน้าผมพยายามหาคนนะครับ โอเคป้าเดี๋ยวเราไปตากันเลย โอ้ โอเคครับจับคู่ติดแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยเจอคนนะฝั่งนู้นคนหมดเลยฝั่งผมเนี่ย bot เอาอีกแล้ว เนี่ยมันเป็นอะไรครับเนี่ยทำไมผมถึงเจอ bot แล้วฝั่งนู้นคนหมดเลย โอ้โหแล้วมีโรเจอร์ด้วย เรียบร้อยโดนแกงแล้วกู แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยแพ้ยับเยินนะห้าศูนย์นะฝั่งนู้นแม่งบูทลุงหมดเลยอะ แต่ว่าเจอโอเด้งคนหนึ่งที่เขาไม่เล่นตีเนาะเขาไปตี bot อะแล้วเขาก็ไม่ตีอีกเลยเหมือนเขาว่า เหมือนเขาไม่สนุกอะความคิดผมนะ แต่ฝั่งนู้นเขาก็เอาตัวโยนมาอยู่สองสามตัวแหละแต่ว่ามันก็ยังโกงอยู่ดีอะ คือฝั่งผมมี bot แบบเนี่ยหนวดดำกับแชงก็จริงอะแต่บางทีมันเล่นเออเอออยู่นะ bot อะ bot ถามว่าดูยังไงอะดูที่ชื่อเลยถ้าเราเล่นแบบว่าเรารีรหัสเนี่ยเราจะรู้เลยครับว่า bot เนี่ยมันจะมีชื่อซ้ำๆบ่อยๆนะครับ แต่ว่า rank สูงๆเนี่ยจะมีคนเอ้ยเราเป็นสายวิ่งนี่หว่าลืมแต่ช่างมันเถอะ จริงๆสายวิ่งควรเป็นดึงตรงกลางเนาะแต่ผมมัวแต่พูดแล้วลืมเลยผมไม่ตรงไปตรงกลาง เห็นไหม ดึงไม่ได้ครับ โอเคโอ้ยน่าจะไม่ได้อะขอดึงเขาน่าจะดึงได้อะ แนะนำครับให้ใช้ skill หนึ่งไปเลยเนาะ ระวังโรเจอร์ชาร์จให้ดีนะครับ ฮึบ นี่ไงฟันมีฮอกไปก่อน เฮ้ย ใจเย็นดิพวก ใจเย็นดิพวกเก็บมีฮอกไปหนึ่งตัว โอ้ยแต่ว่าโอกาสชนะนี่ยากมากนะ เดี๋ยวช่วยหนวดดำดึงธงก่อนเอาเฮ้ย โอเคนะฝั่งมันก็มันเลียตบบอทเนี่ย ดึงธงก่อนแล้วกันเอาฮาคุ เห็นนะเห็นนะโอเครอลุกครับผมจะใช้ skill เลย เขาจะใช้เน่นต่อเอ้าไม่โดนอ่ะ skill มันยังไงวะเนี่ย หรือว่าเขาจะนี่วะ อะไรฆ่าแล้วเอาตายด้วยบอทฆ่าไป จะชนะไหมหนอ เฮิบหนึ่งสองเนี่ยหนึ่งสองนะหนึ่งสองนะ โรเจอร์คือโกงมากครับทีเดียวตายสองรอบแล้วผมอ่ะโอ้ย เอาเฮ้ยแล้วเข้าไปทำไมวะ นี่กับฟันนักดาบโอเคเลือดเขาเหลือหนึ่งนะครับโอ้ย เก็บไปหนึ่งตัว แพ้แน่ๆเลยแพ้แน่แพ้แน่ๆเลย ดึงดึงดึงธงดึงธงอ่ะเพื่อเอาชัยชนะ เป็นของเรา บูทเขากำลังจะมา บูทเขากำลังจะมา โอ้ย ดึงธงแล้วบอทเต็มที่แล้ว เต็มที่แล้วเอออย่าดึงธงนะขอชนะเถอะเออ เฮ้ยโอ้โหโรเจอร์โคตรแรง ผมเต็มที่แล้ว โอเคบอทก็เล่นได้แหละแต่ว่าผมพยายามจะดึงธงให้ชนะนะ คือตัวมันดึงธงเร็วอยู่นะผมชอบนะเออแล้วก็การดึงธงของมันเนี่ยมันก็เด้งเลือดเร็วนะแต่ถามว่าตัวมันเอาไปบวกได้ไหมผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อย work สักเท่าไหร่อ่ะแต่ว่า skill มันแรงไหมถามว่าแรงครับแรง แรงด้วยแหละแต่ว่าก็ยังงงอยู่ว่าทิ้งเลือดไว้เหลือหนึ่งทำไมนะ มาเล่นฟอร์ดอีกแล้วผมเบื่อด่านนี้มากๆเลยว่ะ เฮ้ย เจอคนว่ะ ฝั่งผมอ่ะ โอ้โห พร โอ้โห แต่ละคนคอสมอสอย่างเงี้ย เนี่ย บอทแน่นอน ฝั่งนู้นดราก้อนดี ชื่อภาษาญี่ปุ่น โอ้ย ฝั่งนู้นคนหมดเลยนะ เนี่ย ผมเนี่ย เป็นการรีวิวที่แบบโคตรทรมานนะนะ อยู่ เอ่อ อะไรวะ ในแฟร์แบทเทิลเนี่ย แบบหาแบบ แต่ว่าก็ต้องเต็มที่นะครับ เมื่อกี้เนี้ย ตาเมื่อกี้เนี้ยผมก็ไม่ตัดออกนะ บอกก่อน แพ้ผมก็ไม่ตัดออกนะ เพราะว่าผมพามันดูนะครับ ว่าตัวละครมันดึงธงเก่งแค่ไหนนะ ตาให้แล้วนะ ก็ถือว่าใช้ได้ การดึงธง แต่การไล่ฆ่าอย่างที่บอกมันยากจริงๆ skill ใช้ยากนะครับ โอเคเนี่ยเราก็ไปธงกลางก่อนเลย เราก็ดึง เนี่ยเราดึงคนเดียวยังไงเราก็ได้เกรดธงที่เร็วขึ้นนะครับ นี่แม้เกรดธงเราจะเกินครึ่งนะครับ ถ้าเป็นปกติแล้วตัวอื่นเนี่ยมันดึงแล้วมัน มันจะถึงครึ่งเองเนาะ หรือไม่ก็ โอเค ฝั่งโน้นเขาเขียวหมดเลยอะแดงจะมีเมาโก้ตัวเดียวเนาะ โอเคเนาะ ยังไงดีวะ บอทผมจะไหวกันไหมเนี่ย เอากัปตันคิดก่อนเลย อ๋อ โอเค กัปตันคิด ยิงควรจะใช้ skill หนึ่งนะครับ อืม โซโล เฮ้ย อ่ะ มันแรงเห็นไหม แต่ว่าถึงเราใช้แรงยังไงมันก็ไม่ตายอยู่ดี คนนะเนี่ย โอ้โห ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอาเฮ้ย โอ้โห อะไรวะน่า แต่ว่า โอ้โห เราจะฆ่าเขาให้ได้นะครับ หลบได้อะหลบ หลบได้อะหลบได้อะโอเค โอเคนะครับ ฝั่งนู้นคนหมดเลยอะผมไม่ ไม่สิ ฮึบ เฮ้อเก็บหนึ่งตัว เฮ้ย ไปบ้านเราคนหนึ่งว่ะ เฮ้ย บอทเราก็กันนะเนี่ย อ่ะ ให้เก็บ ให้เก็บเลย ให้เก็บเลย ถ้าเขาไม่กันธงผมก็ดึงอ่ะ ผมบอกเลย ผมดึงอ่ะ แล้วก็ดึงได้เกินครึ่งด้วยบอกก่อน มาดึงกลับไม่โกง เฮ้ย อะไรเล่า ไม่โดนซาโบอ่ะ โอเค น่าจะสู้ลำบากอ่ะ ถึงแม้จะไม่มีวุฒิลุงก็เถอะ บอทเราก็น่าจะสู้ได้อ่ะ ผมไม่โทษบอทหรอก อ้าว อ้าว ดอทแล้ว ผมเห็นเขาดอทแล้ว ดอทไปแล้วเหรอน้อง โอเค ลุกมา ดึงต่ออย่างนี้ใครจะให้ดึงล่ะ อ่า ไม่ตาย skill นี้ค่อนข้างเบานะครับ แต่ว่าสามารถฆ่าได้นะ นี่ไงจะ <laughs> อะไรอ่ะ อาจจะอะไรล่ะ เอาไม่กันธงพี่พี่นี่นะ พี่ดึงธงนะน้อง เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ เอาสเน็กแมนไม่จัดการมันนะ นี่ไง ออกไปจากธงเดี๋ยวนี้ อ๋อแพ้เนี่ย เอา ดึง โอเค โอ้ชนะบุดแบบบุดบิดเลยนะทุกคน <laughs> เฮ้ยลำบากจริงๆนะ การจะเล่น fair battle เนี่ยเขาฝั่งนู้นเขาคนหมดเลยนะ โอเค ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ ถ้าไม่เจอบุตรลง ก็เข้ามาเนี่ยกับตัวละครเคียวชิโร่นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับว่ากับตัวละครเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างก็เม้นได้นะครับ ผมจะได้ไปพิจารณาเอามาปั้นเนาะ โอเคครับ จบไปกับตัวละครเคียวชิโร่นะครับ โอเค ไปแล้วการรีวิวเนี่ยที่มันเหนื่อยสุดๆไปเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย